เรียกว่าโชว์ของหนุ่มๆนะคะปังมากๆเลยเบรกนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะได้มาพูดคุยกับหนุ่มๆกันแล้วนะคะ แต่สำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่อยากจะพูดคุยกับหนุ่มๆนะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยเล่นกับพวกเรานะคะ ก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Facebook Fanpage นะคะ Mono twenty-nine Music Station ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อยากให้พวกเราและหนุ่มๆวง FESSTA เนี่ยทำอะไรนะคะ ก็สามารถ request เข้ามาได้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเชื่อแล้วค่ะว่าทุกคนเนี่ยอยากรู้จักหนุ่มๆวง FESSTA กันแล้ว เดี๋ยวให้ทุกๆคนเนี่ยแนะนำตัวกันสักนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับพวกเรา FESSTA
สวัสดีครับ เฟสต้า
สวัสดีครับ กัน FESSTA ครับ
สวัสดีครับเต FESSTA ครับผม
สวัสดีครับเดวิด FESSTA ครับ
สวัสดีครับโมโม่ FESSTA ครับ
สวัสดีครับมาร์ค FESSTA ครับผม
โอเคค่ะอ่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะหนุ่มๆสู่รายการของเราอย่างเป็น
ครับ
ค่ะ
ทางการด้วยนะคะ
ครับ
ก็แบบได้ไปนั่งคุยกันแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ก็คือหนุ่มๆก็แบบเต้นกันแบบอื้อหือสุดมันแล้วก็เต็มที่มากๆเออ
ใช่ เต็มที่มากเลยค่ะแต่ว่าเฟิร์นนะคะมารายการของเราทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องมีเกมหรือว่าคำถามสนุกๆให้ทุกคนได้เล่นกันนะคะ
อ่า
ใช่
เดี๋ยวเราไปเข้าที่คำถามกันเลยไหมคะเฟิร์น
ได้ครับ
ได้เลยค่ะพูดถึงซิงเกิลเดบิวต์ดีกว่า
ค่ะ
อยากรู้ว่าที่ปล่อยมารู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่าได้ปล่อยซิงเกิลอันนี้
แต่จะบอกว่าผลงานเดบิวต์ของเราผลงานแรกนี้ก็คือพวกเราทุ่มเทกันแบบสุดตัวจริงๆครับ เพราะว่าเราอยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุด
ใช่
แล้วก็อยากให้คนดูได้รับความสุข แล้วก็เอ่อได้รับการ entertain จากพวกเราให้มากที่สุดเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
มีคนไหนอยากเพิ่มเติมไหมคะแบบรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อ่ะขอพูดถึงเพลงเดบิวต์หน่อยนะครับชื่อเพลงว่า PROMOTION นะครับผมก็ถ้าพูดถึง
ค่ะได้ค่ะ
genre ของเพลงนี้ก็จะเป็น Pop Dance ครับ
อืม
คือเราต้องต้องการใส่ความแบบว่ามี energy ความแบบสนุกลงไปในเพลงแบบด้วยความที่มันเป็นเพลงเดบิวต์อะเราก็อยากให้มันแบบเออดูแบบอลังการนิดนึงอะเราก็เลยใช้
ค่ะ
genre เป็น Pop Dance เพื่อที่จะโชว์แบบความ unique ของแต่ละคนครับผม
อ่าค่ะ เดี๋ยวมาถึงคอนเซปต์ของเพลงนี้บ้างค่ะว่าเพลง PROMOTION เนี่ยมีคอนเซปต์ยังไงบ้างคะ
อืม
คอนเซปต์ของเพลง PROMOTION นะครับ เราก็อยากจะดึงความเป็นพวกเราออกมาให้ดูเท่แล้วก็ดูกวนๆ
ใช่
ดู bad boy มากที่สุดครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เพื่อว่าคนเห็นครั้งแรกของเราก็จะได้แบบมองเห็นถึง character ของพวกเราทั้ง ห้า คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
เราก็เลยหยิบเอาคอนเซปต์ของความเท่
ครับผม
bad boy มาใส่ในเพลงแรกเพลง PROMOTION ของพวกเรา
yeah
ค่ะ
อ่
ใช่
เมื่อกี้ยืนดูอยู่ข้างเวทีก็รู้สึกสัมผัสถึงตรงนั้นนะคะที่
า รู้สึกจริงๆแต่แบบ
โอเค
โอเคครับ
ว่าแอบอยากถาม เพราะแบบทุกคนเขาบอกว่าเป็น
ค่ะ
feel แบบหนุ่ม bad boy แล้วชีวิตจริง bad boy ไหมคะ
อ่า เออ
เอาคิดหนักทุกคนเลยนะคะตอนนี้
ต้อง ต้องบอกว่าชีวิตเราก็คือ คิมิโนโตะ
อ่าคิมิโนโตะนะ
แบ๊ว
น่ารักน่ารักนะคะ
คะ มันอาจจะเป็นแบบคอนเซปต์เฉยๆ
อ่าใช่แค่
เออคอน
ชีวิตจริงเราก็เป็น
คอนเซ็ปต์เฉยๆ
เซปต์แต่ว่าตัวจริง
คนน่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
รัก
ใช่ครับ
อ่
อ่
ใช่ครับ
า
า
ตัวจริงก็เป็นปกติ
ทุกคนเริ่มขำแห้งแล้วนะ
เรามาคำถามถัดไปกันดีกว่าค่ะเฟิร์น
โอเค
อ่าคำถามถัดไปนะคะ อยากถามถึงเนื้อเพลงดีกว่าค่ะเพราะบางคนอาจจะแบบเฮ้ยยังฟังไม่ทันเนาะเพราะว่าก็เพิ่งปล่อยออกไปเลย อยากให้แบบหนุ่มๆแบบ recap หน่อยว่าเพลงนี้เนี่ยมันแบบมีเนื้อหายังไงคะ
ครับ
ครับก็เพลงนี้คือเอาจริงๆมันมันบอกถึงตั้งแต่ประโยคแรกที่เราเปิดเพลงมาเลยว่าอ่าถ้าคุณกำลังมองหาคนที่รู้ใจเงี้ยมันคือการเชิญชวนว่าแบบเอออยากให้เขาเข้ามาลองเปิดใจให้เราดูอะไรประมาณนี้ส่วนตัวฮุกก็จะพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นว่าเราขายโปรโมชั่นอะไรบ้างเรามีอะไรในจุดๆไหนบ้างก็อยากให้ทุกคนเชิญชวนเข้ามาลองดูครับ
อืม
อืมอ่า
โอ้โห เหมาะกับเป็นเพลงแรกเนาะก็เหมือนแบบได้ขายตัวเอง
ใช่ค่ะ อ่าเรียกว่าเป็นเพลงแรกแล้วนะคะ อยากรู้ว่าฝึกซ้อมนานไหมคะ แล้วก็ต้องแบบทำอะไรมาบ้างจนกว่าจะได้มาเดบิวต์วันนี้อะค่ะ
โอ้
ก็ ก่อนที่พวกเราจะได้เอ่อทำ เอ็ม วี เพลงตัวนี้นะครับ เราก็เป็น trainee ของค่าย ทู โฟร์ กันมาก่อนครับ ก่อนหน้านี้เราก็มีการ
อืม
train กันมาเรื่อยๆ จนเอ่อได้พวกเราทั้ง ห้า คนครับ แล้วก็ถึงจะได้ทำเพลงเดบิวต์ก่อนหน้านี้ก็จะมีทั้งซ้อมเต้น แล้วก็มีเรียนร้องเพลงมีเอ่อเรียนการแสดงด้วยครับผม
ค่ะ
ใช่
ใช่ถือว่าก็เรียนทุกๆอย่างเพื่อ
ใช่
เตรียมตัวเดบิวต์ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วทำไมแบบว่าพอหนุ่มๆมารวมตัวกันเนี่ยทำไมถึงต้องชื่อวงว่า FESSTA ค่ะ
ก็ FESSTA จริงๆ ความหมายก็คือมาจากภาษาอิตาเลียนครับผม แปลว่า festival ครับ
อ๋อ
ก็เราต้องการแบบด้วยความที่เราเขาเรียกว่าอยากเชิญชวน อยากจะให้คนฟังมาแบบว่า
มาสนุก
เห็นพวกเราเป็น festival ให้มาแบบ enjoy กับเพลงของพวกเราอย่างเงี้ยครับ ทุกครั้งที่แบบฟังเพลงเราก็อยากจะให้ you know enjoy สนุกไปกับพวกเราก็เลยอยากให้พวกเราเป็น festival ของทุกคนก็เลยชื่อว่า FESSTA ครับผม
อืมค่ะ
อา
เราแอบ่อยากรู้เพิ่มเติมค่ะว่านอกจากหนุ่มๆแล้วเนี่ยยังมีใครที่ยังมาร่วมงานกับเพลงนี้อีกบ้างไหมคะ หรือว่าขั้นตอนการทำงานเนี่ยมียังไงบ้าง
ก็เอิ่มตัวเพลงนี้ครับเมโลดี้ที่เรามีโปรดิวเซอร์ช่วยแต่งมาก็คือเป็น Jam Factory Thailand ครับผม แล้วก็ Vibe ใจ Club ครับ ช่วยทำเพลงเนรมิตเพลงนี้ขึ้นมาให้พวกเราครับผม
ตั้งเนื้อ
ค่ะ
อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะชอบไหม
ก็บอกเลยว่าคือผ่านหลาย draft มาก
ใช่
เพราะว่า
ใช่ผ่านแบบเยอะมากอ่ะ
ทุก <laughs> ใช่ทุกคนก็คือเหมือนแบบหาตรงกลางแล้วก็เขาเรียกว่าหาอะไรที่เราคิดว่าดีที่สุดอะครับสำหรับเพลงเดบิวต์ก็มีคุยกับทางผู้ใหญ่คุยกับทุกคนหาปรึกษาให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดออกมาให้ทุกคนฟังครับ
อืม
ใช่ครับ
อ่าค่ะ
ก็เรียกว่าเหมือนแบบเป็นการใส่ความเป็นตัวเองลงไปด้วยกันใช่ไหมคะจนแบบ
ใช่
ค่ะ
ได้ออกมาขนาดนี้เลยนะคะอาทีนี้อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือได้ข่าวว่ามาจากแบบคนละที่เลยนะมีคนหนึงเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นคนหนึงแบบเอ้ยเป็นคนอังกฤษอะไรสักอย่างแต่แบบอยากรู้ว่าทำไมแบบว่าหนุ่มๆแบบมารวมตัวกันได้ยังไงแบบมาเจอกันได้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนแรกเริ่มมาจากที่จะมีกันครับผมกันมาร์ค โม่แล้วก็เดวิดครับสี่คนมาจากรายการ Survival ครับชื่อรายการว่า
อ่า
The Two Duo Boy Project ของทางช่อง Workpoint ครับ เป็นรายการหาคู่ดูโอที่จะมาอยู่ในค่าย ทู โฟร์ Entertainment นี่แหละครับ พอจบรายการปุ๊บก็ ทางโปรดิวเซอร์ก็ได้ชักชวนให้แบบพวกเราทั้งสี่คนมาลองเป็น trainee ของในค่ายดู พอเราฝึกกันไปเรื่อยๆปุ๊บทางผู้บริหารก็รู้สึกว่าต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคน <laughs> ก็เลย
อ๋อ
หาจิ๊ก
ได้
ใช่
แล้วเป็นใครคะ
ซอว์ครับ
ก็เลย
เป็นใคร
ได้เปิด audition ก็เลยได้เต๊ะมาอีกหนึ่งคน
ได้คุณ
ว้า
ครับผม
นี่
ว
ใช่ครับ
อ๋อ
จิ๊กซอว์ที่หายไป
อย่างนี้แสดงว่าคนอื่นแบบสนิทกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วปะคะ
ใช่ครับเราอยู่ด้วยกันมาประมาณหนึ่ง
สนิทครับ สองเกือบ
สอง
เกือบ
สองปี
เกือบสอง
สองปี
ครับ
ปี
แล้วครับ
ใช่เกือบ
ได้ครับ
อ่
สองปี
ก่อนที่จะมาเป็น trainee คืออยู่ในรายการก็มี
า
train แล้วก็ถ่ายรายการกันประมาณสองปี
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะแบบเราแบบว่าเข้ามาคนสุดท้ายเลยเป็นน้องใหม
ใช่เพิ่งเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
่
<laughs> ก็ผมคิดว่าเข้ามาแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่ายมากเพราะว่าเพื่อนเพื่อนนี่ก็คือแบบว่า friendly มากแล้วก็คุยกันได้ง่ายมากเข้ากันได้ง่ายมากครับ
ค่ะ แล้วออดิชั่นยากไหมคะ
ก็ยากครับ <laughs> ทั้งก็เต้นเขาจะดูการเต้นแล้วก็ดูการร้องด้วยครับก็ก็ก็ยากครับ
ยากใช่ไหม อยากอยากรู้ว่าตอนแรกนี่มีความมั่นใจไหมคะว่าตัวเองเนี่ยต้องได้เดย์แน่ๆ
โอ้ตอนแรกไม่มีเลย <laughs> ผมใฝ่ฝันว่าอยากเป็นศิลปินมาประมาณสองสามปีแล้วฮะแต่ว่าแบบ
ไม่มีเลยนะคะ อืม
โอกาสก็มีเข้ามาแต่ผมก็ทำไม่ได้สำเร็จ
อืมแต่ครั้งนี้สำเร็จแล้วนะ
เย
ใช่
คะ ค่ะ
้
เย
เย้้ มาคำถามถัดมาค่ะอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยรับหน้าที่เป็นอะไรบ้างในวงขายตัวเองหน่อยอะ
ได้ครับ
อ่ะขายตัวเองหน่อย
ก็กันนะครับรับตำแหน่ง leader ครับผม
ครับผมเต้นะครับรับตำแหน่งอ่า main dance ครับ
Main dance
คิดทำไมคิดนานจังครับ
<laughs> กำลังจะพูดว่าแดนเซอร์
Main dance Main dance
สวัสดีครับเดวิดครับรับตำแหน่งเป็นแรปเปอร์ครับผม
อืม
ว้าว
โมโม่ครับรับตำแหน่ง Main Vocal ครับผม
มาครับ รับตำแหน่งเป็น Main Vocal ครับผม
ว้าวเรียกได้ว่าแต่ละคนดูมีความสามารถเป็นของตัวเอง
ว้า
แล้วก็มาจอยกันได้ลงตัวมากๆเลยนะคะเฟิร์นนะ
ค่ะอ่ะทีนี้อยากรู้ถึงเรื่องของมิวสิกวิดีโอดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เห็นแบบว่าเพิ่งปล่อยไปเลยนะคะ อยากให้เล่าถึงเรื่องของมิวสิกวิดีโอหน่อยว่าตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง มีแบบ challenge อะไรไหมหรือแบบความสนุกที่แบบเออมา spoil ให้แฟนๆได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
มี challenge ทุกช่วงทุก
ใช่ <laughs> challenge ตั้งแต่ตอนเช้า
ตั้งแต่ตอนเช้า
เกิดอะไรขึ้นคะ
ยังไงคะไหนเล่าหน่อย
ไหนเล่าเลย
ก็คือพวกเราไปถึงเกาะเขานัดประมาณหกตีห้าหกโมงได้
ใช่
ใช่ครับ
พอเราไปถึงปุ๊บก็ช่างแต่งหน้าเขาก็พี่เขาที่ช่างแต่งหน้าก็คือดีมาก แต่งทุกรูขุมขนของพวกเรา
ใช่ ใช่
เลยกินเวลาของการถ่ายทำไปช่วงแรกไปนิดนึงครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
พี่คริสเข้ามา น้องน้องน้องไปเลยไปเลย แล้วก็บอกพี่คริสว่าพี่คริสครับ ผมยังไม่แต่งหน้าเลย พี่คริสบอกเออไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อนไปก่อนแต่แต่ผมยังไม่แต่งเออถ้างั้นแต่งก่อนแต่งก่อน
<laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแต่งหรือไม่แต่ง
สรุปได้แต่ง
ก็
ใช่ไหม
ไหมคะได้แต่งไหม
สรุปก็ได้แต่งครับ
ไม่แต่งครับแต่ง
แต่
ก็เลยก็เลยค่อยๆค่อยๆปล่อยไปทีละคน
แค่ อ่า
ค่ะ
อ๋อ
มีมีอะไรอีกไหมคะ มีแบบอะไรอีกไหม
มีช่วงที่เต้นนะครับ
ใช
ใช่ช่วงที่เต้
่
ที่
น
คือพอเราซ้อมในห้องเต้นกับเวลาถ่ายมันก็จะแบบ
โอ้โห คนละ feel กันเลย
คนจะคนละ feel กัน แล้วก็เวลาถ่ายทำมันก็จะมีมุมกล้องที่แบบเราต้องโฮด้วยอะไรเงี้ย
เยอะมาก ใช่ใช่
ใช่ครับ
เราก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนหน้างานกันบ้างอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วมันไม่ได้เต้นแค่แบบรอบสองรอบครับมันเกือบแบบสิบยี่สิบสามสิบอย่างเงี้ยเพราะมันมีหลาย
ใช่
ใช่
มุมกล้องช่วยมากแล้วเราไม่ได้เต้นแค่จุดเดียวเรามีเต้นแบบหลายๆจุด
ใช่ครับผม
ใช่
มีหลายซีนครับ
ใช่
วันนั้นเปลี่ยนชุดเต้นไปประมาณสามชุด
โอ้โห
สามสี่ชุด
สามจุดครับ
สามครับ
อื
ใช่
ม
แล้วอย่างงี้ใช้เวลานานไหมคะ เพราะต้องถ่ายแบบเยอะมากเลยแบบหลาย่มุมกล้องสุดๆใช้เวลา
ใช อืม
ก็
กันไปเท่าไหร่คะ
ก็ถ่ายทำทั้งหมดนะฮะใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งวันนะครับ
หนึ่งวันหนึ่งวันแบบเต็มเต็มหนึ่งวันเต็มเต็มเลยฮะ
จบหนึ่งวันเต็มจบ
หนึ่งวันเต็มๆเลยครับตั้งแต่หกโมงหกโมงเช้าที่เราขึ้นรถ
ใช่
ถึงวันสี่ทุ่ม
จนถึงประมาณสี่ทุ่ม
โอ้โห
ห้าทุ่ม
ใช่
ใช่
เต้นไปกี่รอบคะ
โอ้โห ใช้คำว่า
ที่
นับไม่ได้
นับรอบไม่ได้ดีกว่า
ไม่
นับรอบไม่ได้
ไม่
ใช่
ตอนแรกก็ยังนับอยู่พอเริ่มครั้งที่สิบ
ได้
สิบเอ็ดเริ่มไม่ไหวละไม่ไม่นับ
ใช่ครับ
ไม่เอาแล้ว
แล้วดีกว่า
ไม่นับดีกว่า
เอาตาม feel แล้วกัน
แล้วแล้ววันถัดมานี่คือปวดตัวกันเลยไหมอะ
โอ้โห
โอ
หืม้
ใช้คำว่า
ปวดเข่า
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 ปวดเข่าอะ
พาโทรมาหาว่า
โอ้โห
อีกคนนอนตื่น
พี่การพาวิดไปโรงพยาบาลด้วย
อีกคนนอนตื่นตอนเที่ยงตอนบ่าย
ปวดเข่า
โอ้โห พักเต็มที่นะ
ใช่ครับ
แล้วเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า เอ็ม วี เนี่ยมันจะเป็นยังไง คือแบบว่าแบบเผื่อใครๆแบบยังไม่ได้เห็นเลย
อืม
จะได้แบบ spoil เขาอยากให้แบบเขาได้ไปดู เออมันจะเป็นหน้าตายังไงคะ
อืม ก็ เอ็ม วี ของเรานะฮะก็ถือว่า
ว่าดูว่า
เป็นแนวเท่ bad boy มากสำหรับที่แบบว่าเราได้บอกไปว่าเพลงของเราเป็นยังไงครับผม
ใช่
อ่
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนที่บอกว่าเป็นโปรโมชั่นใช่ไหมครับ
า
ก็มันก็จะมีฉากหลาย ๆ ฉากที่เขาเรียกว่าเรา present character ของแต่ละคนออกมาที่ไม่ใช่ฉากเต้นนะครับผม
อืม
อืม
มีฉากแบบว่ามี
อืม
acting มี character แล้วก็
ใช่ใช่ครับ
อุ้ย
ใช่ใช่
อยากให้ทุกคนไปติดตามได้นะครับ Two Flow Entertainment ครับผม
ใครอยาก
ขายเลยครับ
รีบขายก่อนรีบขาย
<laughs> ขายเลยครับ รีบขายก่อน
Two Flow Entertainment ครับ
ค่ะ คือแค่ฟังก็อยากติดตามแล้วนะคะ ตอนนี้อ่าเราก็คุยเรื่องเกี่ยวกับงานไปเยอะแล้ว มาที่ตัวหนุ่มๆ
ครับ
FESSTA กันดีกว่า อยากรู้ว่าใครในนี้จี๊ดที่สุดคะ
โอ้โ
โอ
ใครจี๊ด
้
ห
สุด
อืม
จี๊ดในที่นี้หมายถึง
จี๊ดสุด จี๊ดจี๊ดแบบไหนล่ะครับ
โอ้ ตัวจี๊ดอ่ะ
อ่
ตัวจี๊ด
ตัว
าถ้าตัว
ตัวจี๊ดอ่ะ
เรียก
จี๊ดก็
เออ
ว่าทุกครอบคลุม
ครอบคลุม
ครอบคลุมเหมือนกัน
จีทุกคน
ครับ
คือไม่มีใครยอมใครจี๊ดทุก
อ่
ไม่มี
คน
มันจะมี
า
มีแต่ละคนคือจะเป็นจี๊ด
มี category ครับ
จี๊ดไม่เหมือนกัน
จะแยกกัน
จี๊ด
อ่ะยังไงคะ
เล่า
คนละแบบ
ยกตัวอย่างหน่อย
ให้ฟังได้ไหมคะ
คนนี้ก็จะ
จียังไงคะ
นิ่งๆเงียบๆแต่ว่าเวลาเขาปล่อยของก็คือ
แต่จะ เจ็บทุกดอก
ต่อยหนัก
เจ็บ
เจ็บมาก
ต่อยหนักมาก
เจ็บแบบเจ็บมาก
ใช่ครับ
โอ้แต่ว่าจริงๆต้องบอกเลยว่าเขาดูเงียบสุดแล้วนะในวงเขา
ใช
ใช่
เปิดมา
่
เขาดูไม่พูดอะไรเลย
ดูแบบเงียบที่สุดแล้วทุกคนแบบแย่งกันพูดแย่งกันพูด
ดูเงียบ
เออ
แต่ว่าตั้งแต่ต้นรายการเหมือนจะแบบเห็นเขายิ้มบ่อยที่สุดแล้ว แบบยิ้มอย่างนี้
ต้องให้เขา
นั่งรอยิ้มอย่างเดียว
ต้องให้เขาได้จับไมค์ร้องเพลงครับคนนี้
ใช่
อ้าวอย่างนี้
ใช่ใช่
เออพอจับไมค์แล้วเพลงปุ๊บร้องไม่หยุดเลยใช่ไหมคะ
องค์ลง
องลง
องลงเออ
โอ้โห
อ่ะแล้วคนอื่นล่ะคะมีไหมคะ
ส่วนคนนี้
ส่วนคนนี้เขาจะเป็นเอ่อหนุ่ม แคชชวลครับ
แคชชวล
คนนี้
อืม
ยังไงคะยังไง
ก็ทุกวันเขาจะแต่งตัวมาแบบ
หล่อ
ไม่ได้เหมือนซ้อมเต้นอ่ะพี่
ใช่ครับเหมือนมาเที่ยว
ๆใช่
เหมือนไปเที่ยว
ไม่เหมือนเหมือนมาเที่ยว
เหมือนมา
อ๋อ
เสื้อยืดหนึ่งตัว
เที่ยว
คาเฟ่อะ
กางเกงสแล็กแล้วก็บางวันก็เป็นสูทบางวันก็เป็นแจ็คเก็ต
อ๋อ
ใช่ครับ
อะไรของเขาอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้เวลาซ้อมเต้นคือถอดสูทไหม
เข็มขัดเลยอะ ไม่ถอดครับ
ไม่ถอด
เรา
ไม่ถอดบางวัน
แล้ว
ไม่ร้อนเหรอคะ
บางวันก็ไม่ถอด
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรฮะ ทนได้ครับ
อ๋อ
เฮ้ยเพื่อความหล่อ
เพื่อความหล่อ
เพื่อความหล่อเราทน
เพื่อความ
ทำได้
ได้
หล่อ
ครับผม
เออ
ค่ะ
ส่วนคนรู้ก็คือ
นี่โอ้โห
สายโจ๊ก
สร้างสีสันของวงเขาผม
ยอมรับไหมคะ ยอมรับไหม
เป็นตัวแสบตัวตียอมรับอะ
<laughs>
ยังไงคะเราเราจี๊ดยังไง
ค่ะ
ชอบแบบคือถ้าสมมติว่าเราเต้นหรือเราทำอะไรเงี้ยมันจะเกิดแบบมันอาจจะแบบในวงมันจะเครียดได้เงี้ยแล้วเราชอบทำให้มันเกิดสีสันขึ้นมาหยอกล้อเล่นสนุก
ค่ะ
อย่างเช่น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 
ไม่ได้พูดไม่ได้
เรารู้ไม่ได้
เออ
อ่าเผากันไปเกือบทุกคนแล้วนะคะเหลือคนนี้สุดเขาไม่มีอะไรให้เผาจริงๆหรอคะทุกคนจะไม่เผาเขาหรอนี่คือแบบเป็นโอกาสทองเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ คนนี้เขาเป็นเขาเป็นน้องเล็กสุดนะ
อ่ะเริ่มเริ่มใช้สายตา
อ่า
ใช่เขาเป็นมักเน่ฮะคนนี้เขาเป็นมักเน่
ใช่เขาเป็นมักเน่ของพวกเรา
มัก
ของวง
ครับผม
เน่ฮะ
โอเคโอเคเราเราต้องปล่อยไปเนาะโอเค
ใช่ครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยนะเรียบร้อย
อ่ามาถึงคำถามนี้ดีกว่าค่ะ อยากรู้ว่าทุกคนดูเก่งอะทุกคนเลยอะอยากรู้ว่าแต่ละคนมีไอดอลเป็นของตัวเองบ้างไหมคะ
อ๋อ
อืม
มีครับ
มีครับมี
นี่ครับ
มี
เป็นใครคะ
เริ่ม อ่ะ
ทีละคนเลยนะคะอ่าเริ่มที่พี่กัน
เริ่มจากกันเลย
ของกันก็เป็นพี่เต็นครับผม
พี่เต้น
อ่า
ใช่
ทำไมล่ะคะทำไมเป็นพี่เต้นคะ
คือการชอบดูพี่เขา มานานแล้วครับแล้วก็พอเห็นแล้วแบบ เห็นแล้วมันเหมือนมี passion แบบอยากเป็นเหมือนพี่เขาอยากเต้นได้อยากร้องได้แล้ว
อ่า
ค่ะ
แบบลายเต้นพี่เขามีเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากแบบ ชอบพี่เขามากเลย
ค่ะอ่ะคนถัดมาแล้วค่ะ
ครับ ของผมนะครับก็ก็คือพี่แจยอนวง เอ็น ซี ที ครับผม
อืม
อ่า
ถามว่าทำไมก็
เอ็น ซีที
ด้วยความที่เขาหน้าตาดีแล้วก็ความสามารถเขาแบบว่าครบครบทุกอย่างเลยก็คือทั้งแรปทั้งร้องแล้วก็ทั้งเต้นนะก็อยากเป็นแบบเขาอยากแบบว่า
อืม
อยากทำให้ตัวเองแบบเก่งเท่าเขาว่าไง
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะของเดวิดเดวิดชอบพี่เปาวงแบมครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าทุกครั้งที่พี่เขาแบบขึ้น stage หรือว่าขึ้นโชว์ที่ไหนคือมันแบบมันแพรวพราวแล้วมันแบบมันชอบอะมันดูทีไรแล้วมันก็ยิ้มไม่เบื่อครับ
อืมยิ้มไม่เบื่อเลยนะคะโอเคค่ะ
ใช่ จะยิ้มไม่เบื่อ
อ่ะคนถัดมาค่ะ
ก็ ของโมก็อืมมีหลายวงเลยครับจริงๆแล้วแบบว่ามี inspiration ที่แบบให้มาอยู่ตรงนี้เยอะมาก ก็มีแบบ เอ็น ซี ที มี ENHYPEN แล้วก็แบบ
อืม
ตอนนี้ก็มี RIIZE เพิ่มมาอีกวงหนึ่งอ่าเขาเรียกว่าเขา
อ่า
อืม
มี มีแบบ passion เราก็เลยแบบเออดูมี passion ตามอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มี passion โอเคค่ะค่ะ คนสุดท้ายค่ะ
อ่าคนนี้
น้องมักนี่
ของมาก็อ่าจองกุก บี ที เอส ครับผม
อ่
อื
รู้สึกว่าช
า
ม
อบที่ไม่ว่าเขาจะร้องหรือเต้นเนี่ยเขาก็มีเสน่ห์มากครับ
อ่า
เพราะเขาหล่อหรือเปล่าคะ
อันก็หนึ่งหนึ่งเหตุผลครับมีเหตุผล
มีส่วน
อ่ะค่ะ
ด้วย
อ่ะก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะไอดอลของแต่ละคนอ่ะก่อนจากไปนะคะ อยากให้หนุ่มๆเนี่ยร้องท่อนฮุกกันให้ฟังแบบสดๆตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับได้
แล้วทำไมทุกคนอื้อ
วอร์มเสียงหรือเปล่าเฟิร์นวอร์มเสียง
อ๋อวอร์มเสียงวอร์มเสียง
ใช่ใช่เคลียร์เคลียร์ช่องคอ
อ่า
เคลียร์ช่อง
อ่าโอเค
ขอบคุณนะโม
คอ
แปด อ่ะ
ค่ะ
five six
ไป
Seven
seven eight
รัก my promotion make it for you รักให้คุณกระหน่ำเข้ามาลองดู Try my promotion if you wanna do ผมนั้นไม่เจ้าชู้ baby only you
โอ้โห
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ
เฟิร์นเพราะมากได้ skill เครื่องหูทองคำแล้วนะตอนนี้
โอ้ <laughs>
อ่านะคะ ตอนนี้ก็ได้รู้จักทุกๆคนไปมากพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันแล้วก็ไปดูกันค่ะว่าเกมเนี่ยเราจะมีเกมอะไรมาให้ทุกๆคนได้เล่นกันนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะ กลับมาที่เบรกนี้นะคะ เป็นเบรกสุดท้ายนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เราจะมีเกมให้หนุ่มๆเนี่ยได้เล่นกัน ซึ่งเกมนี้นะคะมีชื่อว่า FESSTA Challenge เกมทายคำทายยังไงให้เดาถูกค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับเกมนี้นะคะ ก็คือบอกเลยว่าจะต้องใช้
ค่ะ
skill นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะแบ่งหนุ่มๆออกเป็น สอง ทีมค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีทีมแรกนะคะ ก็คือทีมของมัดหมี่ค่ะ
มันมีค่ะ
แล้วก็ทีมของเฟิร์นนะคะ ก็จะเป็นทีมที่ สอง นั่นเอง แล้วเดี๋ยวจะให้หนุ่มๆเนี่ยจับฉลากว่าจะอยู่ทีมไหนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งแต่ละทีมนะคะจะได้เล่นคนละ หนึ่ง รอบนะคะ และ หนึ่ง รอบเนี่ยมีเวลา สอง นาที ค่ะ ซึ่งภายในเกมนะคะ นั่นก็คือห้ามพูดคำใช่ไหม ห้ามพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเฟิร์น
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็คือห้ามพูดคำที่มีอยู่ในโจทย์นะคะ รวมถึงห้ามพูดภาษาอังกฤษด้วยเนาะ
ค่ะ
อย่างที่มันมีบอกไปค่ะ ก็คือเราเนี่ยจะเล่นกันทั้งหมด สอง นาที ซึ่งคนจับนะเอ่อจับเวลานะคะ
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวจะเป็นพี่ทีมงานของเรา แล้วก็จะคอยนับคะแนนให้กับเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราให้หนุ่มๆนะคะมาจับฉลากกันเลย
จับฉลากกันค่ะ นี่นะคะ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ค่ะ อ่า ตอนนี้หนุ่มๆ FESSTA ของเราก็ได้เลือกฉลากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเฟิร์น ค่ะ
เลขที่ออก
เลขที่ออกได้แก่
แต่ แต่
เลขสอง
หนึ่งครับ
เลขสองครับ
หนึ่งครับ
เลขหนึ่งครับ
ค่ะ ซึ่งเลขหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่กับมัดหมี่นะคะ ทุกคนส่วนเลขสองก็จะอยู่กับเฟิร์นค่ะ
ไป ไปนู่นไป
แล้วก็แน่นอนนะคะเป็นทีมที่หนึ่งก็จะต้องเล่นเป็นคนแรก
ใครจะชนะ
เอ๊ะเราต้องเป่ายิงฉุบกันหรือเปล่าคะ
นะคะ ไม่ต้องเป่าค่ะ ไม่ต้องเป่าใดๆอ่ะ
อ่าค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ทีมหนึ่งเริ่มก่อน
อ่า
อืมใครบอกใครบอก
ใครคะจะเป็นคนไทยค่ะ
เอาใครดี
ใครจะเป็นคนไทย
พี่เต้ก่อนไหม
ทายหนึ่งที่เหลือใบค่ะ
อ่ะพี่เต้ไป
อ่ะเดี๋ยวผมก็ได้ครับ
ทาย
ใช่
เป็นคนไทย
ใบ
ไทยครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
ต่อไป
อ่ะ โอเคค่ะ
โอเค
มา อ่ะให้มีค่ะนี่ค่ะ
นะ พร้อมครับ
เดี๋ยวมี
โอเค
กล้อง
แล้วก็
กล้องหมุน
ตอนนี้กำลัง
ม้วนม้วน
เก้าเก้า
ฮิตใน ไอ
ม้วน
เก้า
จีเลย
ม้วนใส่ลงไป
เก้า
ม้วน
กำลังฮิตในไอจี
กล้องฟิล์ม
เลย ถูกค่ะ
เออ โอเค
อ่า ต่อไปค่ะ
อ๋อนี่ก็ได้เอ่ม
โอเค
พี่เต้จะเข้า
กำลังจะเข้าอะไร
ปี
กำลัง
ไว้
มัธย
จะเข้า
เรียน
มัธยมแล้ว
ปีนี้ ปีนี้
อ๋อมหาลัย
ถูก
ถูกค่ะ
เอ่อ เราต้องไหว้อะไรไหว้
ไหว้พระ
พระอยู่ที่
ไปไหว้ที่ไหน
วัด
อันนั้น
วัดวัดที่เป็นวัดของไทยอ่ะ
ของไทยดังๆเลย
วัด วัด วัดภูเขาทอง
เอาละ ยากแล้วเนี่ย
เออ
ใส่น้ำเอาไว้ใส่น้ำกิน
วัดนะ
อะไรใส่น้ำ
วัดแก้ว
วัดอะไร
วัดสาแก้วเหรอ
นั่นแหละว่ามีในนั้นแหละ
วัดแก้ว
อะไรที่เราใช้ไหว้พระไหว้พระ
วัดแก้ว
อ่ะข้าม
ข้ามข้ามข้าม
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำ
กลมๆมีหนาม
ปลาปลากระเป้า
ถูกต้อง
เกือบตอบหอยเม่นแล้วเมื่อกี้
เอ่อ
ผู้หญิงออกกำลังกายโหด
YouTube มี
ออกกำลังกายดังๆมากหุ่นเพรียวมาก
คนไทยดังๆออกกำลังกายไม่เหนื่อยค่ะทำได้ตามเลย
สวยๆอ่ะ เออดังๆ
ไม่เหนื่อยเลย
ๆไม่เหนื่อยแต่เหนื่อย
เลย
ไม่เหนื่อย
โอ้ยข้ามดีกว่าตอนนี้
ไม่เหนื่อย
โอเค
ข้าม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 
ไม่น่าจะเคยดู
ไม่เคยดู
เอาเอาไว้เขียน
เขียน
ดินสอปากกา
แล้วก็โลโก้เราสี
แดงปากกาแดง
ถูกต้อง
เอ่อ โอเคเอ่อตอน
เป็น
ตอน
โควิด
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 โควิดแมส
ต้องใส่อะไร
ภาษาไทย
มาส
ภาษาไทย
หน้ากากอนามัย
ค่ะ
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ขอโทษครับ
เอ่อไปวิ่งที่มีต้นไม้เยอะ
สวนสวนสาธารณะ
ๆมีคำแรก แล้วก็เอ่อ
สวนสวนลุมพินี
บี ที เอส บี ที เอส เรียกว่าอะไร
สวน
อ่าโอเคครับ
เอา
เอ่อ นี่เอ่อ
หมุนหมุนกลม
ออกกำลัง
หมุน
กลม
กายใช่ผล
หมุน
ฮูลาฮูป
เออถูกต้อง
เออ เอ่อ อันนี้ใส่อะไรเออใส่บนหน้า
ใส่บนหน้าแว่นแว่นตา
อีก
แว่นตาดำ
เวลาคนมองไม่ค่อย
แว่นกันแดด
มองไม่เห็นอะคนคนแก่มองไม่เห็นอะ
เห็นใส่แว่นอะไร
แว่นกันแดด
พี่กันอะ
แว่นตา
หนาๆหน่อยต้องเป็นอะไร
แปลก
แว่น แว่นสายตา
เอ้ย
เออ
ทีผมพิเศษทีผม
โอ้
สาม
พิเศษ
ผีพรหมพิจิตร
สองหนึ่ง
อลาดิน
หมดเวลาค่ะ
เอ้ย โอเคค่ะ มา เราได้ไปทั้งหมดเก้าคะแนนนะคะทุกคนถือว่าถือว่าไม่น้อยนะ
เออเขาเก่งนะเขาเก่งนะ
เอ อ อ่าค่ะ
หาสุดคือวัดแก้ว
ไปเดี๋ยวไปให้
พี่เขาจะเป็นคนใบ
โอ้เล่นจนเหงื่อออกอ่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อ
ขนาดยืนอยู่เฉยๆอะ
อย่าไป
เฮ้ยเราอย่าพูดนะเราอย่าพูดนะ
ใครเป็นคนไทยใช่ไหมคะ
พี่เขาเป็นคนไทยดิเฟิร์นเป็นใบ้เอ้ยเฟิร์นเป็น
เอ้ย
เฟิร์นเป็นคนใบ้ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทายให้ละ
อ่ะ
โอเค
โอเคถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
เวลาวินหัวใช้อะไรคะ
ยา
ต้องต้อง
ยาดม
เป็นสัตว์
ยาดมอันนี้คือแบบฮอตมากทุกคนใช้สีเขียว
ยาดมหงไทย
อ่าถูก เอ่อเวลาอืม เอ่อ
ปลาการ์ตูน
ไม่ใช่
แมงกุจิ
ไม่ใช่มึงเล่าก่อน
แมลงสาบ
อ่าตอนตอนเช้าชอบกินอะไร
เสือ เบคไอ ไข่ดาว
เอ่อเอ่อไม่ใช่ที่เป็นน้ำ
ไส้กรอก
ต้องกินอะไร
สีดำ
เอ่อกาแฟ
กาแฟ
เออ
กาแฟดำ
อืม
ไม่เก่าๆเลยเก่ามากกาแฟมันเก่า
แก่แก่ แก่แก่
โกปี
โอ้ยไม่
โหเก่าเกิน
มีกาแฟถูกแล้วมีกา
กาแฟ
เก่า
ก็เอาง่ายๆพอ
กาแฟโบราณ
เออถูก
เออ
เอานี้ก็ได้ครับเอ่อชอบเล่นเกมอยู่ร้านคอมอ่ะ ไปทำอะไรกันพี่เต้โอ๊ยไม่ได้
เปลี่ยนคำเปลี่ยนค
อืมเอาอะไรดีเอ่ยนี่ไหมครับอืมที่ขอกับพี่เจนบ่อย
ำแบะ
เฟิร์สถัดไปค่ะถัดไปค่ะถัดไป
ๆอืมเอ่ออันนี้ไหมครับใส่ตรงอันน่ะที่ชอบแบบ
อันนั้นอ่ะ
ใช่ใส่ตรง
ต่างหู
อืมไม่ไม่ฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลง
เพลง
เอ่อ AirPods
อืมภาษาไทย
ภาษาไทย
หูฟัง
อืมอีกอันนึงหูฟังลุกแล้ว
หูฟังไร้สาย
อีกคำนึงหูฟัง
หูฟังอะไรที่มันไร้สาย
หูฟังไม่มีสาย
โอ้
หูหูฟัง
smell smell
ฮะ
ฝรั่งใช้คำว่าเสือไม่หมด
หูหูฟังบลูทูธ
บลูทูธ smell ไหมบลูทูธ
ชอบอ่ะชอบ
เอ่อได้ครับ
มองไม่เห็นต้องใช้อะไรคะ
เอ่อแว่นตาเอ้ยแว่นขยาย
ถูก
ถูกต้องค่ะ
วันนี้พี่การใส่รองเท้าอะไรมา
รองเท้าบูท
อืม
รองเท้าผ้าใบ
อืม
รองเท้าแตะ
ถูกเอ่อ
มีไหมมีค่ะ
อ่ะไม่มีอะ
คนท้ายอยากทานแล้วนะตอนเนี้ย
อ่าอยู่ห้องมีมีพี่กันมีอะไรบ้าง
แมงสาบ
ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ข้างข้างห้องน้ำ
เป็นคนยังไงเนี่ย
ข้างห้องน้ำไม่ใช่ก่อนที่จะเข้าห้องน้ำ
เอ่อท่อระบายน้ำ ก่อนที่จะเข้าห้องน้ำ
เราใส่อะไรคะ
เอ่อตะกร้าผ้า
ไม่ใช่
เออใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเหมือนกัน
เราต้องเอาผ้าไปใส่ในในไหนคะ
ใส่ใส่ในตะกร้าผ้า
ไม่ใช่ไหนไหน
ผ้าที่สะอาดแล้วรีดแล้วต้องใส่เข้าไปถูกต้องค่ะ
เปิด ถูก ไม่น่าทันแล้ว
หมดเวลาค่ะ
เหมือนรู้เลยว่าใครจะแพ้
อันนี้มี
อยากจะรู้ไหม
อ่าทีมของเฟิร์นนะคะทีมที่ สอง ก็ได้ไปทั้งหมด หก คะแนนนั่นเองนะคะอ่าเรามาสรุปกันคะแนนดีกว่าไหมคะเฟิร์น
ค่ะ
สรุปคะแนนกันดีกว่าค่ะอ่าทีมไหนเป็นฝ่ายชนะหรือว่ายังไงบ้างนะคะเฟิร์น
ค่ะ ก็ทีมของมัดหมี่นะคะ ทีมที่ หนึ่ง ได้ไปทั้งหมด เก้า คะแนนค่ะ
โหเก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมาก
ค่ะ
แล้วก็ทีมของเฟิร์นนะคะ ทีมที่ สอง ก็ได้ไป หก คะแนนค่ะ
ค่ะ
อีกสามคะแนนนี่
อีกสามคะแนนเอง
โอ้เนาะอีกแค่สามคะแนนเอง จริงๆ เราเกือบชนะแล้ว
ถูกต้อง
เราอ่อนให้เฉยๆ
เออเดี๋ยวมันจะเก่งเกินไป
เราอยากให้มันมีชนะแหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราแบบว่าให้หนุ่มๆฝากผลงานกันดีกว่าไหมคะว่าสามารถไปติดตามเพลงของหนุ่มๆเนี่ยได้ที่ไหนบ้างค่ะ
ครับ ยังไงก็ฝากเพลงเดบิวต์ของพวกเราด้วยนะครับ เพลง PROMOTION นะคะ สามารถรับฟังรับชมแล้วก็รับฟังได้ทาง YouTube ของช่อง two flow Entertainment นะครับ นอกจากนี้ก็สามารถติดตามพวกเราข่าวสารต่างๆ ได้ที่ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเขียนว่า FESSTA จุด official นะครับ F E S S T A จุด official ครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากไปติดตามผลงานของหนุ่มๆกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะ Instagram นะคะ แล้วก็ TikTok Mono ยี่สิบเก้า Music Station นะคะ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ในรายการ Idol Youngster Chit Chat นะคะ รายการที่จะพาทุกๆคนเนี่ยไปพูดคุยกับเหล่าศิลปินรับเชิญสุด Exclusive นะคะ พร้อมกับโชว์ปังๆมาให้ทุกคนได้ดูอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ รับชมได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ เวลา หกโมงเย็นถึง สองทุ่มค่ะ ผ่านทางช่องทาง Mono ยี่สิบเก้า Music Station นะคะ แล้วก็ AIS Play นะคะ กดสองศูนย์สองค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะ
สองศูนย์สองค่ะ
พวกเรานะคะ แล้วก็พี่ๆวง FESSTA นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ